จับขึ้นนะอันนี้ไม่ต้องใช้ โอ้ คือเสียบยิ้มครับเนี่ย
เอาช่อนก็มาแบบนี้เอา
ฟองอะไรวะไอโดมครับอุ้ย
ก็ช้าได้เรื่องครับ
ปลา
รีวิวกล่องเหยื่อ กล่องเหยื่อครับอันนี้ใส่แต่สปูนนะครับ
ของเหยื่อกับลั่นโทษโคตร
กล่องเหยื่อผมนี่
หนาก็บ้านนอกเกิน
<laughs> ใส่แค่นี้พอครับ เทพเขาไม่ใส่กันเยอะ แบบสีเงินนะครับ เผื่อใครอยากได้สีเงิน ครับใส่เลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เราลายย้ายห้างครับ อีกละ
เงินครับ
โอ้ลายย้ายห้างอีกแล้วผมได้ นานาเอ้ย บ่โดนบ่โดน เอาผมไม่ได้ปิดเบรกตัวนี้ โอ้เบรกบ่ปิด โอ้ฮะโอ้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  ว่าแต่ยินเสียง เรือเนาะ ก็ช้าได้เรื่องครับ
ปลา โอ้ย เขาปลา
ตัวเล็กตัวเล็ก
ฮะ
ตัวน้อย
หน่อยอีหลีบ่ เอ้ย
สีเงินหวานเจี๊ยบครับนะ
โอ้โหเล่นลอยเลยว่ะ
เรียบร้อยอยู่ครับอยู่ตอนนี้
อ้าว
นี่ ได้มาหนึ่งแต้มครับ สีเงินนะครับ สปูนตอง8สีเงินครับ
ในวันไฮโล
ตัวนี้ 5 กรัมนะครับ ลมแรง ครับนะก็ช้าได้เรื่องครับสปูนตอง8สีเงินนะครับตัวนี้รุ่น5 กรัมครับ ก็ได้เล่นครับได้เล่น
เติมด้วย
โอเคครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม โอ้ ปลายังวะท่าน
อยู่ไหน
นี่เลยอยู่กลางเกาะเลยกลางอ่างเลย ก็ขึ้นจังสั้น โอ้ยเกาะหญ้าอีกแล้ว หญ้าหรือปลาอุ้ยปลาท่าน โดนปลาครับนั่นนะ เอ้าผมปล่อยจมไปทำไมโดนปลาสะ
ได้ไหม ค่อยๆเล่นไปเข้าหญ้าหลุดแล้วมั้งนะ
เอ้า โอ้ โดนไหม
ไม่โดน
โอ้ปล่อยจมโดนเฉยครับนั่นนะ
ออกไหม
ออก
งัดหน่อย งัดหน่อย
โอ้ ปล่อยจมนะครับยังไม่ได้กอเลยครับนี่ มันก็กินอย่างสี่ว่ามือ <laughs> สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิป
โดนนะ
โอ้
โดนนะ
งงเลยผม ยังไม่ได้กอเลยเหยื่อล่อนลงน้ำมันกัดเลย
กินข้าวเพิ่งอิ่มครับนั่นนะ กินข้าวตอน5 โมงเย็น ห่อข้าวมาจะมากินข้าวเที่ยง ไม่กินกันสักที ปลาจะเสียดครับ นะ
ปลานี่ดิ
เหรอดึงมา
มันติดหญ้ามันบ่ยอมออกมาเนี่ย
กินไปเรื่อย
โอ้ยปวดแขนหมดแล้วล่ะ
เหลืออะไรนะ
สปูน5 กรัมสีเงินนะดิ
โอนตองแปดนี่นะ
มันกินแบบนี้2ตัวแล้วนะ
เจ้าสำนักตองแปดเล่นผมแล้ว
ยังบ่ได้อันนั้นเลย ผมยังไม่ได้หมุนเลยครับ
นี่ขิงผมจ้างยังไม่ได้หมุนเลยซ้ำ
เอ้ายังไม่ได้หมุนเลยดิ ผมปล่อยหล่อนลงผมกินมาม่าคำหนึ่งกะ
เหรอ เอาปลาขึ้นมาก่อน
ผมกะกอกลับมามันก็ติดเลยจักกะกัดตอนใด แบบนี้อีกล่ะตัวนั้นก็คือกัน
เกียร์
บ่ออกเข่าหญ้าเด้นี่ดึงเข่าหญ้าเนาะ
ผมว่าหลุดแล้ว
เหรอ
พายไม่เรือน
ใช่โอ้บรุษท่านติดหญ้า
เอางัดกระแทกงัดกระแทกงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด
นี่ มันติดหญ้านะเอ้ตักขึ้นมาให้ผมหน่อย
โอเค
หญ้าครับนะตีไปยังไม่ไอ้นี่เลย
อยู่ไสล่ะเนี่ย
สายผมสายผมสายผม ไกลไกลไกล
เอายังไงนะตักไม่ถึง
แสดงว่ากัดตั้งแต่ยังไม่ได้ก่อเลย
คืนแล้วมั้ง
ส่งสายวันปลาช่อน
มันจะเอาออกยังไง
งัดบ่ขืนเฮ้ย อย่าว่าได้เอาขึ้นมาตัวน้อยๆนึง
ไม่เล็กหรอ ตรงไหนวะ
นี่เลยท่าน
ดึงหน่อยดึงไป ผมขาดหัวแล้ว
ปลาตัวเดียว
ขาดแล้ว
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ไม้พายมันสั้นครับ
ว้าวุ่นเลยครับนะ ท่านตามสายลงไปดู
ดึงสาย ดีกว่า น่าจะได้หลุด ม้วนไป
รู้ตี
กูไม่ ไม่งัดเลย คือหลุดแท้ หลุดแล้วนะ
นี่มันยังสูอยู่เลยนี่
ใช่ไหม สัมผัสได้อยู่ใช่ไหม แล้วครับนะ ยังสู้อยู่ครับเขาบอก ไม่พายไม่มียาวไปเลย มันติดอยู่ไหนวะ
ปลาด้วยเนาะน่าจะปลานะ
ปลา
อย่าเอามือลงไปจุ่มแล้วนะ หญ้าใช่ไหม
เสียวขาดจัง
ขาดแน่นอนนะผมว่านะ
ขาดแต่ว่าไม่มีอะไรอีกแล้ว เฮ้ยปลาเหลืออยู่
เออปลายังอยู่อยู่ยังวะ แต่ว่ามันติดอะไรนี่ยังวะ
เป็นยังไง
มันใช่ปลาไหมล่ะ
อย่าบอกว่าผมเสียวลาย ขึ้นมาเถอะ
โอ้ปลา
นี่ไง
นี่ครับนั่นนะปลาจริงๆด้วย
นี่ไง จะตายคาเบ็ดอยู่แล้ว
ออกมาออกมา
เอ้ย โอ้ย
งัดจนตายคาเบ็ดครับ
มันก็นิ่งนะโอ้โห มันก็นิ่งเฉยอยู่นึกว่าหลุดไปแล้ว
มึงกัดเอียงของมึงนี่
ได้ไหม
นี่ครับได้ กัดจนหมดแรงครับตัวนี้
โอ้ มีโลครับมีโล ฮะ ปลาผมอยู่ไหนวะ
นี่ครับ น่าจะเกือบโลอ่ะดันโล โห
สุดครับ
ปักเข้ามิดเลยครับ
โอเคผม
ดู
เฮ้ย
อันนี้กิน ผมตีไปแล้วผมปล่อยมันล่อนลง แล้วไม่รู้มันกินตอนไหนครับกอมาก็ตึงมือเลย
เอาของผมไปท้ายไป
โอเคครับนะ
ไปท้าย
ตียังไกล
เอ้า
นี่ไงอยู่ไหม
ติดแฮ
โอ้
กำลังโดดวัด
วัดเป็นนาโอเว่นเลยวะ นี่เขาตีเขาไปในถ้ำมันอยากได้ลูกเสือต้องเขาทำเสือ เอ้ย โดนครับโดนอีกแล้ว อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสืออีกแล้ว
น้องออฟมาเว้ยวันนี้ เย็ดเจ้เอ้ย อุ้ย ทำไมขึ้นอย่างนั้นน่ะนะ
ไม่รู้
ท่อนบอก
ไม่รู้กระสูบนี่แหละนะ แต่ตัวไม่ใหญ่มาก
โอ้ยเสียงหลอก บาดใจผมคักแท้
มันวิ่งสวนเข้ามาเรือเลย เล่นหน่อยเล่นหน่อย กระสูบจุดหน่อย สูบจุดน้อยครับตามป่าสาหร่ายอุ้ยปลาช่อน
กลัวแล้ว
ป๊าดเพิ่งเจอปลาช่อนครับนั่นนะ
ตัวบักใหญ่หนึ่งบาทนี่
โอ้เพิ่งเจอปลาช่อน
ตัวอายุมันคือโดด
ธรรมชาติครับ นี่ครับ
โอ
โอ้ ตัว้นี้น่าจะดันโลนั่น
โอ้ เป็นโลเลย เฮีย ตาก่อนเนาะ
<laughs> โอ้
โอ้เป็นโลเลย จับขึ้นได้ไหม จับขึ้นเลยอันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว โอ้ คือเสียบยิ้มคักแท้
เอาช่อนก็มาแบบนี้เอา
ฟองอะไรวะไอโดมครับอุ้ย ไอโดมเอาไปแดกแล้วนะ เล่นลิ้นให้หมด
คันอ่อนด้วยครับ
ชนมันที่ไหน โอ้
กระสูบจุดเล็กไว้ครับ
เป็นโลเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ยอมครับไม่ยอม
โอ้ยามผมพักแค่
โอ้เอาขึ้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวขึ้นให้ โอ้ให้นักล่ามาขีบปลาให้เนาะ โอ้แปะสะเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ ให้มันอาปากมา
อุ้มมันขึ้นได้ไหมนะ
กลัว
อุ้มมันขึ้นเลยก็ได้
เป็ดผมไม่หักหรอก
แมนอยู่ โอ้โหนึกว่าช่อนงูเห่า
โอ้ นาดู โอ้โหมันโลกว่าแล้วนี่
นี่ครับนะ
เย็ดเป็ดเลย
โอ้ โอ้
เจ้าเลือกกู100สู้เอาคุ้มคักเนาะ ปลาช่อนตัวนี้ก็ตีไป150 บาทแล้วคุ้มแล้ว
นี่ครับนะ
ใครดูปะ
ถ่ายโอ้ โหหนักหนักโกโล
แน่นอน นะโกโลปลารุ่นนี้ โอ้คือขักแท้
เสียบอิ่มครับนะอันนี้
เอา
ถ่ายให้เห็นนักล่าหน่อยจักหน่อย
ปิดคลิปเดี๋ยวผม จะถ่ายรูป
นี่ครับ
นักล่าวันนี้2 แต้ม
กัดสปูนตองแปดตอนแรกก็นึกว่าปลากระสูบจุดเล็กครับ นี่ครับ
มืดเนาะ
ยาวยาวกว่าขวดโค้กครับ